สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมนาย Piyamanas Voravitrattanakul นะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการใช้ Google Application นะครับ เกี่ยวกับการทำแบบประเมินหรือว่าข้อสอบออนไลน์นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Google Chrome นะครับ เปิด Google Chrome Browser ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ คลิกที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบ หากเรามี รหัสอีเมลของ Google อยู่แล้วนะครับ เราสามารถล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีบัญชีของ Google นะครับ ให้เรามาคลิกที่สร้างบัญชีนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการสมัครบัญชีของ Google นะครับ ในช่องแรกนะครับให้ใส่ชื่อนะครับ ช่องถัดมานะครับให้ใส่นามสกุล ถัดมานะครับให้เราตั้งชื่อ ตัวอีเมลที่เราต้องการจะใช้นะครับ ในกรณีนี้นะครับเราสามารถตั้งเป็นชื่อนามสกุลของเราก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าชื่อที่เราตั้งนะครับ มีคนได้ใช้ชื่อนี้ไปแล้วนะครับ ให้เราลองตั้งเป็นชื่ออื่นดูนะครับ เช่น อาจจะเติมจุด หรือว่า เพิ่มตัวเลขด้านหลังนะครับ ลองตั้งชื่อดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ได้นะครับ ถัดมาก็ตั้งรหัสผ่านได้เลยนะครับ ถัดมานะครับให้ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ช่องปีนี้นะครับให้ ช่องเดือนนะครับ ช่องปีให้เป็นปีคริสตศักราชนะครับ เลือกเพศของเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัสเบอร์มือถือนะครับ เพื่อสำหรับยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็อีเมลปัจจุบันนะครับ ถ้าเรามีอีเมลอื่นอยู่แล้วนะครับ เพื่อในการ ติดต่อหากว่าอีเมลที่เราสมัครนี้นะครับใช้ไม่ได้นะครับ ถัดมานะครับเป็นการพิสูจน์ว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ วิธีการคือให้ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าให้พิมพ์ข้อความที่ปรากฏที่เห็น นะครับ ที่เรียกว่าแคปชั่นนะครับ จากนั้นนะครับเลือกตำแหน่งที่อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นประเทศไทยถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไขและข้อกำหนดของนโยบายของ Google นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มขั้นตอนถัดไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อีเมลใหม่มาแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่ตัว Google นะครับ จะสังเกตว่าที่ด้านมุมบนนี้เราล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ตอนแรกจะเป็นให้ลงชื่อเข้าสู่ระบบใช่ไหมครับ ตอนนี้เราสมัครสมาชิกแล้วเนาะ ได้รหัสสมาชิกแล้ว ทีนี้เราจะไปสร้างตัวแบบประเมินแบบสอบถามนะครับ หรือว่าข้อสอบออนไลน์ได้ทางไหนนะครับ วิธีการนะครับให้มาที่ Google App นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูป 9 จุดนะครับ เป็นกริด 9 จุดตรงนี้ คลิกไป 1 ครั้งนะครับ จะปรากฏ Google Application ต่างๆ ขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับให้เราไปที่ Google Drive นะครับ ตัวนี้นะครับ Google Drive คลิกไป 1 ครั้งนะครับ จะเข้าสู่ Google Drive Google Drive ของเรานี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนที่เก็บข้อมูลของเรานะครับ เหมือนเป็น Drive หนึ่งนะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ในระบบนะครับ เมื่อเราเข้าอินเทอร์เน็ต เราก็จะสามารถเข้าโฟลเดอร์ของเราได้นะครับ สามารถใช้เก็บงานอะไรต่างๆได้นะครับ ถัดมานะครับ เราจะทำการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ นอกจากจะสร้างไฟล์ได้แล้วนะครับ เรายังสามารถสร้างโฟลเดอร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการจัดระบบ อันนี้เป็นเราตั้งโฟลเดอร์ใหม่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันกระจัดกระจายเนาะ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า แบบสอบถามนะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่าแบบสอบถาม เสร็จแล้วคลิกปุ่มสร้างนะครับ จากนั้นจะปรากฏโฟลเดอร์แบบสอบถามขึ้นมานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์แบบสอบถามของเรานะครับ จากนั้นเราจะทำการสร้าง ไฟล์นะครับ แบบประเมินหรือว่าแบบสอบถามนะครับ คลิกที่ปุ่มใหม่นะครับ จากนั้นที่แถวล่างสุดนะครับคำว่าเพิ่มเติมนะครับ เอามาชี้ไว้นะครับ เอาเมาส์มาชี้ที่แถบเพิ่มเติม จะปรากฏแถบย่อยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ในที่นี้ที่ Google Form นะครับ ให้เราไปคลิกที่ Google Form คลิกที่ Google Form 1 ครั้งนะครับ จะปรากฏแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ให้เราคลิกที่เริ่มต้นใช้งานเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ คลิกที่เรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปให้ฟังนะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราคลิกที่เริ่มต้นใช้งานนะครับทำอะไรได้บ้าง ช่องแรกนะครับคือ เป็นหัวของแบบสอบถามนะครับ ให้เราสมมติว่าเราจะทำแบบประเมิน การอบรมนะครับ เช่น หัวข้อเรื่องแบบประเมิน โครงการฝึกอบรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มีคำอธิบายฟอร์มไหมนะครับ หรือถ้าไม่มีก็เว้นไว้ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับเป็นหัวข้อคำถามนะครับ เราอาจจะระบุ หัวข้อคำถามเป็นอะไรได้บ้างนะครับ เช่นอาจจะเป็น เพศนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ ข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถามใช่ไหมครับเราเลือกอะไรได้บ้างเช่นเพศชายนะครับเพศชาย เพศหญิงนะครับหรือว่าอื่นๆนะครับเราเพิ่มไปก็ได้นะครับอื่นๆเป็นคำถามที่ต้องตอบไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ติ๊กช่องนี้ใช่ไหมครับเป็นคำถามที่ต้องตอบไหมคนที่เข้ามาทำแบบสอบถามของเราถ้าไม่ตอบข้อนี้ก็ยังสามารถส่งตัวแบบสอบถามได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราติ๊กนะครับเป็นคำถามที่ต้องตอบนะครับถ้าเกิดว่าไม่ตอบมันก็จะส่งฟอร์มนี้ไม่ได้นะครับ โอเคให้เราติ๊กเป็นแบบสอบถามเป็นคำถามที่ต้องตอบนะครับเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ โอเคมีรายการอื่นอีกไหมเช่น เพิ่มรายการนะครับ อาจจะเป็น ตำแหน่งนะครับสมมุติว่าเป็น ตำแหน่งเช่นอะไรบ้างเช่น อาจารย์นะครับ เป็น เจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าเป็นนักศึกษานะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับแล้วก็เพิ่มไปก็ได้ตรงนี้นะครับเป็นคำถามที่ต้องตอบหรือเปล่านะครับถ้าใช่นะครับก็ติ๊กถูกไปนะครับจากนั้นคลิกเสร็จสิ้นนะครับอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างการสร้างแบบประเมินโครงการฝึกอบรมนะครับได้แล้วนะครับเราอยากถามอะไรนะครับเราติ๊กไปได้เลยนะครับเราเพิ่มไปได้เลยสมมุติว่า เราเพิ่มตรงที่เป็น ข้อมูลพื้นฐานสำหรับผู้ตอบแบบสอบถามแล้วนะครับต้องการรู้แค่นี้อยากรู้อย่างอื่นไหมอายุเช่นอายุ เพิ่มรายการไปนะครับจะให้ถามอายุนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าอายุ เท่าไหร่นะครับ ตรงประเภทแบบคำถามนะครับเราเลือกเป็นแบบอื่นได้ไหมถ้าไม่ใช่ตัวเลือก สมมุติว่าเราจะทำเป็นตัวเลือกอาจจะเป็นอายุเป็นช่วงอายุเช่น20ถึง25ปีนะครับ26ถึง30ปีอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าถ้าจะให้เขาตอบเป็นแบบเติมคำก็ได้นะครับไปที่ประเภทคำถามนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเป็นแบบข้อความก็ได้นะครับคำถามเป็นอายุนะครับแล้วก็ให้พิมพ์ตอบไปตรงนี้ก็ได้ หรือว่า ถ้าเราจะทำเป็นช่วงก็ทำเป็นแบบหลายตัวเลือกแบบเมื่อสักครู่นะครับแล้วแต่เราออกแบบนะครับโอเคถัดมานะครับอาจจะเป็นรายการให้เลือกนะครับ ระดับความพึงพอใจนะครับเช่นสมมุติถามว่า หัวข้อการอบรม มีความน่าสนใจนะครับ5 4 3 2 1ใช่ไหมครับอาจจะเลือกเป็นแบบ สเกลนะครับเลือกเป็นแบบสเกล จาก1ถึง5นะครับเช่น1คือพึงพอใจ น้อยที่สุดนะครับ5อาจจะเป็นพึงพอใจมากที่สุดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกเสร็จสิ้นนะครับมันก็จะมีช่องให้เลือกว่า1ถึง5นะครับไล่อย่างนี้ มีเพิ่มรายการอื่นไหมนะครับ เช่นเพิ่มรายการ วิทยากร มีความรู้ความสามารถถ่ายทอด ความรู้ ได้อย่าง เหมาะสมนะครับ เลือกเป็นแบบสเกลนะครับ 5 4 3 2 1 ทีนี้ถ้าเราจะ ทำการ Copy ได้ไหมนะครับเราอาจจะ Copy ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับมันมีปุ่มให้ทำสำเนานะครับ เราสามารถเลือกคลิกทำสำเนาได้ คลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่หัวข้อคำถามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีเรื่องอะไรอีกบ้าง อันนี้เมื่อกี้เราทำไปแล้วเนาะ เดี๋ยวลบอันนี้ไปก่อนนะครับ มีเรื่องของหัวข้ออบรมนะครับ น่าสนใจมากน้อยเพียงไรนะครับ 1-5 นะครับ วิทยากรนะครับ ประเมินวิทยากร ถัดมานะครับ ประเมินอะไรกันบ้าง สถานที่จัดการอบรม สมมุติ สถานที่จัดการอบรม มีความสะดวกนะครับ มีความเหมาะสมนะครับ มากน้อยเพียงไรนะครับ 5 4 3 2 1 นะครับ เหมาะสมน้อยที่สุด เหมาะสมมาก ตัวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนข้อคำถาม ข้อคำตอบนะครับ น้อยที่สุดนะครับ หรือมากที่สุดก็ได้นะครับ เช่นนี้เป็นต้นนะครับ เป็นคำถามที่ต้องตอบไหม ถ้าเกิดว่าไม่ตอบนะครับ จะส่งได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าบังคับให้ตอบก็ต้องเลือกเป็นคำถามที่ต้องตอบนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับตัวอย่าง แล้วมีอะไรอีก เช่น เพิ่มรายการนะครับ เพิ่มหัวข้อคำถามอาจจะเป็นข้อความย่อหน้านะครับ หัวข้อคำถามคือ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สำหรับการจัดโครงการ ฝึกอบรม ครั้งถัดไปนะครับ แล้วเราก็เว้นไว้เป็นย่อหน้าให้เขาตอบได้เลย หรือว่าถ้าใครเขาไม่มีผู้ตอบไม่มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม หรือว่าข้อคิดเห็นเพิ่มเติมเราอาจจะไม่ต้องติ๊กให้เขาตอบก็ได้นะครับ กรณีนี้เป็นต้น เสร็จแล้วนะครับ คลิกเสร็จสิ้น นะครับ แล้วเราลองมาดูนะครับ ตัวแบบฟอร์มหรือแบบสอบถามของเราว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเนาะ คลิกที่ดูฟอร์มออนไลน์นะครับ ตรงนี้ คลิก 1 ครั้งนะครับ จะปรากฏแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างฟอร์มที่เวลาเราส่งไปให้ผู้ที่จะทำแบบสอบถามนะครับ เขาก็จะเห็นหน้าแบบนี้เนาะ ก็เขาจะต้องเลือกบ้างสมมติเลือกเพศนะครับ เลือกตำแหน่งนะครับ อายุอันนี้นะครับใส่เป็นตัวเลขนะครับ สมมุติ หัวข้ออบรม 5 4 3 2 1 นะครับ พึงพอใจ ปานกลางนะครับ มากน้อยเพียงไรนะครับ สถานที่จัดการอบรมนะครับ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรก็สามารถพิมพ์ไปได้ตรงนี้นะครับ ครั้งถัดไปอยากให้อบรมอะไร อันนี้สมมุตินะครับเสร็จแล้ว นะครับ คนที่เขาตอบแบบสอบถามนะครับก็คลิกที่ปุ่มส่งนี้นะครับ เมื่อคลิกปุ่มส่งแล้วนะครับเราลองย้อนกลับไปที่ Google Drive ของเรานะครับตัว Google Drive ของเราจะมีไฟล์ Google Form นะครับที่เราสร้างใหม่เมื่อสักครู่นะครับคือตัวแบบประเมินโครงการฝึกอบรมนะครับที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่ แล้วทีนี้เมื่อมีการ ส่งแบบสอบถามนะครับส่งตอบกลับมาแล้วลองดูที่กลับไปที่หน้า Google Form ของเรานะครับจะมีเมนูที่เรียกว่าการตอบกลับนะครับตอนนี้มี1รายการแล้วนะครับที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้คลิก1ครั้งนะครับ แล้วก็ มาเลือกที่ เลือกปลายทางการตอบรับนะครับเลือกปลายทางการตอบกลับจะเป็นการสร้างชีตใหม่ขึ้นมานะครับจะเป็นการสร้างไฟล์ใหม่เพื่อเอาไว้เก็บ ตัวข้อคำตอบที่มีผู้ตอบนะครับตอบมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มสร้างนะครับ แล้วเรากลับไปดูที่ Google Form ของGoogle Drive ของเรานะครับจะปรากฏ Google Spreadsheet ขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือตัวที่ เอาไว้เก็บแบบสอบถามที่เราตอบไปเมื่อสักครู่นะครับเช่น นี้นะครับประทับเวลานะครับข้อแรกตอบอะไรข้อ2ตอบอะไรนะครับข้อ3ตอบอะไร อันนี้ที่เป็นสเกลเนาะ5 4 3 2 1นะครับตอบอะไรกันไปบ้างแล้วก็ที่เป็น ข้อคำถามเกี่ยวกับ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับพิมพ์อะไรลงไปตรงนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการทดสอบเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการ ส่งตัวแบบประเมินนะครับหรือแบบสอบถามนี้ไปให้ ผู้รับการอบรมนะครับ ได้ใช้นะครับกลับมาที่ Google Form ของเรานะครับคลิกที่ไหนครับคลิกที่ส่งฟอร์มนะครับปุ่มที่อยู่มุมบนด้านขวานี้นะครับคลิกไป1ครั้งจะปรากฏแถบขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับนี่คือลิงก์ที่จะใช้แชร์นะครับวิธีการคือคลิก1ครั้งนะครับแล้วก็ Copy ตัวนี้ไปนะครับเพื่อส่งหรือว่าถ้ามันยาวไปนะครับมันมีแบบสั้นนะครับคลิก1ครั้งนะครับตัว Google ก็จะ ย่อลิงก์ให้สั้นลงนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับคลิกไป1ครั้งนะครับเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็ Copy นะครับ Ctrl C ก็ได้หรือว่าคลิกขวาแล้วก็คัดลอกก็ได้นะครับ จากนั้นเราเอาตัวนี้นะครับ ส่งไปให้ผู้ที่เราต้องการจะให้ตอบแบบสอบถามนะครับคลิกเข้ามาส่งนะครับเช่นสมมุติ Copy มาแล้วเนาะแล้วผู้ที่เข้ามาตอบแบบสอบถามนะครับก็เข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับพอคลิกเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับก็จะเข้ามาที่ตัวฟอร์ม ที่ให้ตอบแบบสอบถามนะครับเมื่อเขาทำการส่งนะครับสมมุติ เลือกเป็นอันนี้ ใส่อายุใส่ เลือกตอบไปนะครับทดสอบ แล้วพอคลิกที่ปุ่มส่งนะครับ ตัว ข้อคำตอบก็จะกลับเข้ามาที่ Spreadsheet ของเรานะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าที่เราตอบไปเมื่อสักครู่ มันก็จะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการทำ แบบสอบถามนะครับ หรือแบบประเมินต่างๆนะครับ โดยใช้ Google Form นะครับ ร่วมกับ Google Spreadsheet